ใครถามเนี่ย ใครเป็นคนถาม โอ้โห ใจเราเจ้าบ่าวเราวิดพื้นไหนล่ะเจ้าสาว เอาเจ้าบ่าว เออ โอ้ แม่ ไม่นี่แหละ มีลูกชายอย่าให้เป็นทหารนะครับ มีลูกชายอย่าให้เป็นทหารนะครับ
พลิกเข้าไปพลิกข้างหน้าก็ได้ครับ
อ่า มีลูกชายอย่าให้เป็นทหารไอ้ยี่สิบนี่มันน้อยไปนะผมว่า
เออ หนึ่ง เออ
นายทหารต้องห้าสิบขึ้นนะครับ อ่ามีลูกชายอย่าให้เป็นทหารนะครับ อืมเขาจะแกล้งอะไรอย่างนี้นะเนี่ยทีทีที อ่าอันนี้ทีทีเขาเนาะอ่าทีเราบ้างก็แล้วกันงั้นอ่าอันนี้ประตูเงินอันนี้เป็นประตูทอง
ชายชาติทหารใช่ไหม
อ่า
ถ้าชายชาติทหารแทงปลาไหลห้าครั้งค่ะ
โอ้โห ชายชาติทหารนะเจ้าสาวหน้าตาไม่ดีเลยครับ ดูเจ้าสาวแล้วทำหน้าไม่ดีเลยตอนนี้
ชายชาติทหาร
อ่า อ่า
สอง
อ่า ตายแล้วตายแล้วเจ้าเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเขาเตรียมอะไรกันไว้อ่า เจ้าสาวทำหน้าไม่ดีเพราะว่าคืนนี้กลัวว่า หมดแรง คืนนี้กลัวจะหมดแรงครับ อ้าวประตูนี้ครับ จะผ่านอย่างไร
ปั่นจิ้งหรีดสิบครั้ง
ปั่นจิ้งหรีด โอ้ ขอขอครึ่งนึง ต่อต่อรอง ต่อรองหน่อย เอาละสิเอาตายแล้วสมัยเป็นนักเรียนนั่นน่ะเนี่ย ไม่เป็นทหารไม่เคยปั่นเลยนะ มันหนักกว่าปั่นเลยเป็นทหาร เอ๊ะแต่มือไม่ถึงพื้น อ่า ผมว่าแล้วเป็นลูกชายมีลูกชายอย่าให้เป็นทหารอืมโอ้โห งอกตัวละสองซองเลยปั่นจิ้งหรีด เอาละต่อไปประตูสุดท้ายครับด่านสุดท้าย ด่านนี้จะเป็นอย่างไร
ขอให้พี่บุญตะโกนบอกคำมั่นสัญญาที่จะให้กับยิ้มค่ะที่จะดูแลกันไปตลอดชีวิต ขอไม้ขอไม้ขอไม้เฮีย เอาไม้เถอะ เอาวนไปเลยเหรอ
ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายคนนี้ ขอสัญญาว่าจะรักน้องมิ้นคนเดียวครับ
เอาเอาสามซองค่ะ
โอ้ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายนะครับ เลือดทหารด้วยจะรักน้องมิ้นคนเดียว คนละสาม
คนสามเหรอ
คนละสามอ่าอีกคนหนึ่งได้สามอีกคนได้สองไม่ยอม อ่าฮะ
จะมีอีกนะคะ
อ่าอ่าว่าไงครับเจ้าสาวเจ้าสาวอยู่ไหนครับเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวขึ้นไปได้ยัง อ้าวมาแล้วเอามารับเจ้าบ่าวจูงแขนเจ้าบ่าวไปไหนครับ อ่าจูงแขนไปไหนครับ ครับมานั่งตรงไหน ผู้ชาย หญิงซ้ายชายขวาครับ หญิงซ้ายชายขวา อ่าตรงไหนครับเก้าอี้ตรงไหน หญิงซ้าย ชายขวา อ่า